สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูแอปพลิเคชันแอปหนึ่งครับที่เป็นแอปในการขุดเหรียญโทเค็นนั่นเองครับใครที่ชื่นชอบในการขุดเหรียญโทเค็นนะครับก็เดี๋ยวอันนี้ผมเอามา present ให้กับเพื่อนๆดูนะครับไม่ใช่มาแนะนำในการลงทุนนะครับดูก่อนค่อยพิจารณานะครับดูก่อนนะค่อยพิจารณาอย่าวู่วามนะครับดูก่อนว่าแพลตฟอร์มเป็นยังไงอย่างนั้นอย่างนี้ให้ไปศึกษาก่อนนะครับให้ไปเข้าดู community เขาก่อนหรือยังไงนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูเฉยๆนะครับว่าเอ้ยแอปแบบนี้เนี่ยมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะไม่ได้แบบพาเพื่อนๆมาชักชวนนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นตัวหนูทดลองให้กับเพื่อนๆดูก่อนนะครับต่างๆเลยนะอย่าลงตามผมนะครับถ้าสนใจแล้วค่อยว่ากันถ้าสนใจแล้วค่อยว่ากันนะครับค่อยเข้ามาใน community นะครับผมก็จะมีลิงก์ลงลิงก์ไลน์ลิงก์กลุ่มลิงก์ Discord นะครับให้ทักถามกันได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมจะอัปเดตในเรื่องของตรงนี้นะครับมันเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับมันเป็นเรื่องของเงินของเพื่อนๆนะสำหรับแพลตฟอร์มนี้นะครับก็คือเอาง่ายๆแหละนะครับเรื่องของเหรียญโทเค็นนะก็คือเราเนี่ยต้องฝากเงินเข้าไปเพื่อไปขุดนะครับอ่ะขุดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ให้เราเลือกว่าเราอยากจะขุดอะไรนะครับตรงนี้นะมันก็จะมี BTC ด้วยนะครับมีในส่วนของเหรียญ Bitcoin มีส่วนของ TRX นะครับแล้วแต่ว่าเราเนี่ยอยากจะขุดตัวไหนนะครับการขุดเนี่ยก็คือไม่ได้ขุดฟรีนะทุกคนนะเราต้องไปสมัครนะครับใน Account ก่อนก็จะมีเหรียญ DOGS ด้วยนะครับอ่ะ DOGS ถ้าใครอยากจะขุด DOGS ก็ทำการฝาก DOGS เข้ามานะครับเพื่อขุดแล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้กับเรานะครับผมจะยกตัวอย่างในส่วนของ TRX แล้วกันในส่วนของ TRX เนี่ยเขาจะมีแรงขุดให้กับเรานะครับเราเนี่ยจะเป็นต้องซื้อด้วยขั้นต่ำนะครับก็คือ 20 ถึง 5,000 ถึง 50,000 TRX นะครับเพื่อที่จะเอาแรงขุด 0.5 ตรงนี้นะครับไปแล้วก็จะเหมือนคล้ายๆแบบระบบ staking เนี่ยทุกคนง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับในส่วนของหน้าแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับมันก็จะมีในส่วนของการเติมเงินนะครับในการส่งเสริมสมมุติว่าผมเนี่ยลงไปอยู่ที่100 TRX นะครับเขาก็จะมีคำนวณให้กับเราเลยนะครับว่าเราจะได้รับเท่าไหร่นะอันนี้ก็คือราคาต่อหน่วยนะครับในการประมวลผลก็คือแรงขุดที่เราซื้อมานะ เราก็อันนี้ hash rate นะครับก็คือแรงขุดที่เราได้นะที่เราซื้อไป100นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับในระยะเวลาการใช้งานนะครับก็คือ2วันนะ2วันเนี่ยเราจะได้อยู่ที่วันละ 2.1 TRX นะครับรวมประมาณ2วันเนี่ยจะได้ 4.2 TRX อ่ะอันนี้ก็คือการเคลมนะครับ2วันจะได้รับ TRX ถ้าเราลงไป100นะครับ100เพื่อซื้อแรงขุดอันนี้ก็จะเป็นการขุดนะก็ใส่รหัสนะครับเข้าไปนะนี่ก็จะส่งด้วยอันนี้ก็จะเป็น crowdfunding นะครับ ก็จะมีประวัตินะในการแบบว่า ขุดไปเท่าไหร่แล้วนะครับประวัติที่ ผู้เล่นในแอปนี้นะครับเขาเคยขุดอะไรเหรียญอะไรไปเท่าไหร่นะครับประมาณนี้เราสามารถมาดูได้นะเป็นประวัตินะครับที่ใช้โชว์แล้วก็สวัสดิการนะสวัสดิการเนี่ยทำง่ายๆนะครับก็คือสวัสดิการในการแบ่งกำไรเลยนะว่าเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเพราะว่าแอปนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างทีมนะครับในการสร้างทีมก็คือแชร์ลูกโซ่เอาง่ายๆนะครับผมอย่างแบบผมพูดเต็มปากเต็มคำเลยมันคือแชร์ลูกโซ่นั่นแหละแต่มันขึ้นอยู่กับความเสี่ยงเราว่าเราจะเสี่ยงเท่าไหร่มากกว่านะครับผมโอเคมันก็จะมีระบบในการขุดเนี่ย2ระบบนะครับระบบพลังงานคำนวณนะครับแล้วก็อันนี้จำนำเนี่ยก็คือเป็นระบบที่เราจะเลือกนะครับว่าเราจะขุดอะไรมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนนะว่าเราอยากจะขุดเหรียญอะไรนะครับแล้วก็เอาเหรียญตรงนั้นเข้านะครับผมนี่นะเห็นไหม ก็เอาเรื่องอยู่นะก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกเราด้วยนะครับค่อนข้างง่ายนะในการเลือกในการลงทุนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของรายได้นะครับรายได้ของเรานะเราค่อยมากดเคลมเอาตรงนี้นะครับแต่ละวันนะก็คือเขาบอกว่ากรุณารวบรวมกำไรของคุณให้ทันเวลาหากไม่รวบรวมนานกว่า3ชั่วโมงก็คือ3ชั่วโมงมารับนะครับมารับมาติ๊กตรงนี้นะเพื่อรับเหรียญนะครับในการขุดของเราโอเคก็จะมีประมาณนี้ใครอยากจะเล่นหรือยังไงก็อย่าลืมนะครับก็จะมีลิงก์ที่ใต้คลิปไปแหละเดี๋ยวผมฝังไว้ให้นะครับ ก็ถ้ามันปิดมานี่คือความเสี่ยงของทุกคนเลยนะอย่ามาโทษผมนะอันนี้ผม present ให้เพื่อนดูเฉยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเข้าตามผมก็ได้เดี๋ยวดูผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเติม ลองเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนดูก่อนนะครับเติมเงินเข้าไปดิ TRX ก็ได้ผมเลือกเป็น TRX นะครับcopy ไว้ตรงนี้นะ ผมจะ copy นะครับแล้วก็ไปที่ Binance ของผมเนี่ยผมเล่น Binance อยู่แล้วนะครับ TRX เนี่ยผมมีอยู่นะครับผมประมาณนี้ผมก็กดที่ TRX นะแล้วก็ withdraw นะครับ ผมจะถอนแบบ TRX เข้าไปนะครับปุ๊บใส่เข้าไปก็ใส่ 20 นะครับก็จะโดนหักภาษีด้วยนะเหลือ 19 TRX นะครับโอเคเราก็ทำการส่งเหรียญ TRX ไปเรียบร้อยนะครับผมจากนั้นเราก็รอครับรอนะครับก็เข้ามานะครับตอนเมื่อกี้ผมพลาดไปนะครับก็เพิ่มเข้ามาอีก1 TRX นะเป็น 20 TRX นะครับเพราะว่า พลาดนะครับลืมคิดว่ามันจ่ายค่าธรรมเนียมนะถ้าเราโอนจาก Binance นะครับผมโอเคทีนี้เราจะมาทำการซื้อนะครับ แรงขุดกันไปเลยละกัน เริ่มแรกครับเราไปที่สระขุดนะครับจากนั้นเราเลือกครับว่าเราจะขุดอะไรผมเลือก TRX นะครับแล้วก็ใส่ทั้งหมดเลย20นะครับปึ๊บเขาก็จะคำนวณให้กับเรานะครับแรงขุดที่เราซื้อนะ 38.46 นะครับนี่นะนี่ก็คือแรงขุดของเรานะครับและสิ่งที่เราจะได้ต่อวันนะครับก็คือ 0.42 TRX นะครับก็อันนี้รายได้รวมทั้งหมดนะครับที่เราจะได้จริงๆนะก็คือรวมกำไรจริงๆเนี่ยของเราจะเป็น 17 นะครับก็ 17.8 TRX นะครับผมนี่นะ90 วันเลยนะครับผมเล่นนะผมเล่น 90 วันแบบระยะยาวไปเลยนะครับผมจากนั้นเราก็ใส่รหัสถอนนะครับปึ๊บส่งเข้าไปเพื่อซื้อแรงขุดนี้เรียบร้อยครับอันนี้ก็จะเป็นบันทึกการเช่าครับเรียบร้อยเลยนะ ถ้าเราอยากจะดูแรงขุดของเราที่ซื้อไปเมื่อกี้นะครับเราเข้าไปที่จำนำเราเข้ามา ตรงบันทึกการเช่านะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็มันจะมีเวลาบอกเราอยู่นะครับ ก็คือในวันที่ 19 เนี่ยเวลาเริ่มในการขุดนะครับ ถ้าเราซื้อไปนะ มันจะขุดเที่ยงคืนนะครับ ก็คือเที่ยงคืนเนี่ยมันจะเริ่มวิ่งนะครับผมแล้วก็ไปจบอยู่ที่เดือน 9 นะครับ วันที่ 17 นะ มันจะจบอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เราก็สามารถรับเหรียญ TRX ของเราได้ทุกวันนะครับ ทุกวันนะ ประมาณนี้นะครับผมวิธีการเช่านะ และรายได้นะครับ เราค่อยมารับเอาตรงนี้นะครับ มันจะมีกฎให้กับเราตรงนี้ครับ ก็คือเริ่มเที่ยงคืนของวันที่ 19 โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะถอนนะครับ เราก็ง่ายๆเลย ถ้าเรามีเหรียญนะครับ เราถอนเราก็เลือกเหรียญ TRX เราก็ถอนตรงนี้ได้นะครับ แต่เราต้องมารอรับตรงนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับผมโอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ใครชอบเหรียญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปใครที่อยากเข้าหรือยังไงนะครับ คลิกที่ Line นะครับจะมีลิงก์ที่ใต้คลิปลิงก์ไลน์ของผมนะครับ ก็เข้ามาร่วม community ได้นะครับ มาศึกษาดูก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะเพิ่งเปิดนะครับเพิ่งเปิดอันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ